เรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมครับหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีเราว่ากันต่อ เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหม หลังเลือกตั้งใหม่ๆอ่ะ
ค่ะ
มีกรณีส่วยรถบรรทุกอ่ะ
อ่าค่ะ
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
อ่าณขณะนั้นคุณนิโรธลักษณาดีศรประกาศตัวเป็นดาวเคราะห์น้อย กรณีที่เคยมีปฏิบัติการซึ่งเป็นข่าวใหญ่โต แล้วเรื่องก็เงียบหายไป
ค่ะ
เอาเป็นว่าสมาพันธ์ผู้ประกอบการรถบรรทุกขนส่งก็มีการไปยื่นบัญชีรายชื่อจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
เรื่องมันเงียบหายไปแต่จริงไม่เงียบ อันนี้ต้องให้เครดิตกับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วซึ่งณขณะนั้น เป็นผู้การทางหลวงที่ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ควบกับตำแหน่งผู้การปปปตำรวจนะจำได้ใช่ไหม ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เปิดปฏิบัติการกลางครั้งใหญ่เลย จับกุมผู้ต้องหา โดยการเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย สิบเอ็ด จุดใน เจ็ด จังหวัดประกอบด้วยอยุธยาชัยภูมิเพชรบูรณ์นครปฐมชลบุรีเชียงใหม่และที่สำคัญกทม กวาดล้างขบวนการส่วยรถบรรทุก แล้วจับกุมเจ้าหน้าที่รัฐสองคน คนแรกชื่อนพดลอายุห้าสิบเจ็ดปี
ตำแหน่งเป็นนายช่างเครื่องกลอาวุโสหัวหน้าสถานีตรวจสอบน้ำหนักอุบลราชธานีขาออกกรมทางหลวงค่ะ
และยังเป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจของทางหลวงคือกรมทางหลวงเนี่ย
สปอต ใช่หัวหน้าชุดเฉพาะกิจสปอตเช็คค่ะ
spot check
ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
ถูกตำรวจภูธรภาคห้าเข้าควบคุมตัวได้ที่บ้านพักในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อืม
ขณะกำลังเดินเล่นในสวน
อืม
ในตัวเนี่ยมีเงินสดอยู่ สี่หมื่น บาทถูกควบคุมตัวเมื่อวันที่สองกันยายนข้อหาก็คือเป็นเจ้าพนักงานร่วมละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตแล้วก็ข้อหาเป็นเจ้าพนักงานของรัฐร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
อืม อ่าแล้วเมื่อวานนี้ปปปตำรวจปปปก็นำกำลังเข้าจับกุมคนที่สองเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเช่นเดียวกันชื่ออเนก
อายุ ห้าสิบเก้า ปี ตำแหน่งในช่างเครื่องกลชำนาญงานหัวหน้าสถานีตรวจสอบน้ำหนักด่านขุนทดขาเข้านครราชสีมาค่ะ
ส่วนคนที่สามอันนี้เป็นผู้สนับสนุนเหมือนเป็นตัวแทนอ่ะน้องไบรท์
เหมือนเป็นหน้าเสือ
หน้าเสือ
นายธงชัยหรือนายบอยอายุ สามสิบแปด ปีค่ะคนนี้เป็นพลเรือนนะคะทำหน้าที่เป็นหน้าเสือถูกจับได้ที่ชัยภูมิ
ตามรายงานระบุว่าทั้งตัวอเนกกับตัวของนายธงชัย
ธงชัย
เป็นสมุนของนายนพดลคนแรกที่จับกุม
ค่ะ
ข้อหาก็เกี่ยวข้องกับเจ้าพนักงานของรัฐนี่แหละท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ยังได้ตัวนายประทินอายุสามสิบเก้าปีเจ้าของบัญชีธนาคารที่รับโอนเงินในเครือข่ายนี้มารับทราบข้อกล่าวหาในฐานะผู้สนับสนุนด้วยท่านผู้ชมฮะ อย่างที่บอกไป เลือกตั้งปีที่แล้วเนี่ยพฤษภาใช่ไหม
ค่ะ
หลังเลือกตั้งมีข่าวคึกโครมเลยเรื่องส่วยรถบรรทุกอ่ะสติ๊กเกอร์อ่ะ
จำได้ค่ะ
และปรากฏว่ามิถุนายนปีที่แล้วกลุ่มผู้ประกอบการร้องเรียนเป็นเรื่องเป็นราว มีหนังสือขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงไปถึงจเรตำรวจแห่งชาติจากการสืบสวนพบว่ายังไง
มีเจ้าหน้าที่รัฐในสังกัดสำนักงานควบคุมน้ำหนักยานพาหนะของกรมทางหลวง
อืม
มีพฤติการเรียกรับเงินหรือรับส่วยจากผู้ประกอบการรถเครนและรถบรรทุกน้ำหนักเกินเรียกรายละแสนนะคะเพื่อให้สามารถบรรทุกน้ำหนักเกินได้โดยไม่ถูกจับ
อืม อืม ณขณะนั้นผู้บัญชาการสอบสวนกลางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชสั่งการให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรวมถึงผู้การปปปตำรวจปัจจุบันคือพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ ไปประสานกับปท ปปชและปปท สืบหาข้อเท็จจริง ก่อนจะพบว่าเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ เป็นเจ้าหน้าที่สำนักควบคุมน้ำหนักยานพาหนะ สังกัดกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม มีหน้าที่
สืบสวนจับกุมรถบรรทุกน้ำหนักเกินที่วิ่งบนทางหลวง
แต่
กลับใช้อำนาจหน้าที่ในการเป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจเรียกเก็บเงินส่วยรายเดือนจากผู้ประกอบการ
แลก
แลกกับการไม่ถูกจับดำเนินคดี
โดยมีคนนายธงชัยผู้ต้องหารายที่สามเนี่ย
ที่เป็นพลเรือนเนี่ยค่ะคอยทำหน้าที่เป็นหน้าเสือหรือเป็นตัวกลางเป็นคนเข้าไปเจรจาเรียกรับเงินแทน
ถ้าผู้ประกอบการรถบรรทุกรายใดไม่ทำตามข้อเรียกร้อง
ก็จะถูกกวดขันจับกุมอย่างหนักจนกระทบต่อกิจการ
ตำรวจได้ข้อมูลว่าแต่ละรายต้องจ่ายส่วยรายเดือนให้กับเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงเนี่ย
มีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสนค่ะ
และมีเงินส่วยหมุนเวียนเฉลี่ยต่อเดือนเดือนละไม่ต่ำกว่าสามล้านเฉพาะเครือข่ายนี้นะ
ค่ะ
เงินที่ได้มา
จะถูกโอนเข้าไปยังบัญชีม้าก็เปิดโดยชื่อนายประทินหรือนายโทน
แล้วจะมีการถ่ายโอนไปยังกลุ่มเจ้าหน้าที่หัวหน้าขบวนการ คือบางที เงินโอนเข้าบัญชีของประทิน หรือไม่อย่างนั้นก็รับเป็นเงินสด
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งที่เข้าบัญชีแล้วก็แปลงเป็นเงินสด เอาไปจ่าย รวบรวมหลักฐานสอบพยานมากกว่าสามสิบคน รวมถึงผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็ได้หลักฐานต่างๆกระทั่งขอหมายจับจนนำไปสู่จับกุม เบื้องต้น ชุดเฉพาะกิจที่ว่านี้ ชื่อชุดเฉพาะกิจอะไรนะ
สปอตเช็คค่ะ
อ่า กระจายอยู่ทั่วประเทศ
ใช่มีอยู่ประมาณสิบกว่าชุดนะคะ
และได้ตรวจย้อนหลังไปถึงปีหกสองไปจนถึงปีหกหก
ทราบว่ามีผู้เสียหายมากกว่าสามสิบรายนะคะมีทั้งผู้ประกอบการรายใหญ่แล้วก็รายเล็กที่อยู่ในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางภาคเหนือตอนล่าง
อืม
ถ้าคิดเป็นมูลค่าความเสียหายเนี่ยรวมแล้วก็ประมาณสองร้อยล้านบาท
และหมุนเวียนแต่ละเดือนเนี่ย
ไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาทค่ะ
ตำรวจปปปนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนเข้าตรวจค้นตามจุดต่างๆที่ต้องสงสัย ซึ่งเกิดขึ้นในกรมทางหลวงรวมถึงตรวจค้นด่านชั่งน้ำหนักที่ผู้ต้องหาปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้วยอย่างที่บอกกับสิบเอ็ดจุด ก่อนจะนำตัวนายนพดลหัวหน้าขบวนการเข้าตรวจค้นห้องทำงานที่ด่านบางปะอินแล้วด่านบางน้อยอยุธยาเนี่ยสองด่านสำคัญเลยท่านผู้ชม รวมถึงยังไงต่อ
ห้องพักชั่วคราวด้วยค่ะที่ไปตรวจค้น
ยึดหลักฐานเป็นข้อมูลในคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ปืนอีกสองกระบอกมีสมุดจดรายการต่างๆแล้วก็เครื่องชั่งน้ำหนักที่มีการบันทึกข้อมูลค่ะ
เบื้องต้นนายนพดลปฏิเสธความเกี่ยวข้องกับการเรียกรับผลประโยชน์ฟังดูสักนิดหนึ่ง
มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหมคะเรื่องน้ำหนักรถบรรทุกเนี่ยค่ะ
ก็ไม่ถ้าส่วนตัวแล้วไม่มีอะครับ
ไม่มีใช่ไหมคะ
รู้จักในบอยไหมคะ
รู้จักครับ
เป็นเป็นอะไรกันนะคะ
เป็นใคร
เคยรู้จักกันครับ
นะ
เคยรู้จัก
เขาเขาทำงานที่นี่ไหมบอย
ว่าไม่ไม่ไม่ครับ
เขาเขาเป็นใครกับเป็นอะไรกับพี่
คนรู้จักกันครับ
ท่านผู้ชม ที่สถานีตรวจน้ำหนักวังน้อยสำนักควบคุมน้ำหนักยานพาหนะกรมทางหลวง ที่ห้องของนายนพดลนอกจากพบปืน ตรวจคอมพิวเตอร์จอควบคุมรถบรรทุกน้ำหนักเกินพบว่ามีถังเก็บข้อมูลเนี่ยสองถังนึกออกใช่ไหม
ค่ะ
ปรากฏว่าถังแรก
ส่งเข้าระบบส่วนกลาง
แต่อีกถังหนึ่ง
ไม่เข้าระบบค่ะ
นี่อีกถังหนึ่งอาจจะเป็นบัญชีส่วยก็ได้ใช่ไหม ก็เลยยึดไปตรวจสอบ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น อย่างที่บอกไปครับผู้ชม เราไล่เรียงกันต่อ นอกจากการเข้าตรวจค้นแล้วในเวลาต่อมา รองผู้บัญชาการสอบสวนกลางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วบอกนะครับผู้ชม เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การเป็นประโยชน์ แต่จะเกี่ยวข้องหรือไม่กำลังตรวจหลักฐานอย่างที่บอกไปรวมถึงเส้นทางเงินซึ่งเบื้องต้นพบความเชื่อมโยงบัญชีม้าและผู้ประกอบการรถบรรทุก มีการโอนเงินจากผู้ประกอบการรถบรรทุกในภาคอีสานเข้าบัญชีม้า แล้วเชื่อมโยงบัญชีไปถึงนายนพดลเดือนละไม่ต่ำกว่าห้าล้าน สอบย้อนหลังไปสี่ปีเครือข่ายนี้เงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านบาท เราก็นึกดู ก็แปลว่าผู้ประกอบการโอนเงิน เข้าไปบัญชีม้าประทิน แล้วบัญชีม้าเส้นทางโยงไปถึงนพดล พลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกนะครับตัวชม จุดเริ่มต้น การเกิดส่วยสติกเกอร์ แก้ไขปัญหาเบื้องต้นณเวลานั้นสั่งย้ายตำรวจสี่สิบนายจำได้ใช่ไหม
แล้วก็ส่งเรื่องให้ปปชชี้มูลความผิดหกนาย
เอาทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวจะขยายผลต่อเนื่องต่อไปนะครับเพราะนอกจากเงินผ่านบัญชี ยังพบว่ามีเงินสดจำนวนมากยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจน
ย้อนหลัง มีเงิน ไหลเวียนในบัญชีม้าจำนวนสองร้อยกว่าล้านบาทในช่วงเวลาสี่ปีถ้าเปรียบเทียบก็คือวันละประมาณห้าล้านบาทอันนี้แค่วงเดียวนะแต่จริงๆมีอีกหลายที่หลายวงหลายชุดแต่ช่วงหลังๆเนี่ยหลังจากหลังจากส่วยสติ๊กเกอร์หยุดไปเนี่ย ก็ก็จะเป็นเรื่องของการเก็บเงินสดซะส่วนใหญ่ โอ้พี่พี่บังคับผมอยู่แล้วผมก็ทำตามพี่ทุกอย่างอยู่แล้วไม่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 ล้มแน่เออเราเรามีความจริงใจที่จะทำขยายถึงใครเอาหมดเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 บัญชีม้าที่ได้มาใหม่อีกสองสามตัวเนี่ย เดี๋ยวถึงใครเดี๋ยวก็มีมีผู้ต้องหาเพิ่ม
ขณะที่ผู้กำกับการสามกองบังคับการปปปตำรวจพันตำรวจเอกธนัชชนเก่งกสิกิจบอกนะครับ นายนพดลเนี่ย เวลาตรวจรถบรรทุกน้ำหนักเกินจะทำทีพูดคุยเรียกรับเงินหน้าด่านครั้งละแสน ก็จะตกลงจ่ายเป็นรายเดือนเพื่อเรียกการตรวจเพื่อให้เลี่ยงการตรวจสอบน้ำหนักได้ ด่านที่วังน้อยอใครผ่านไปผ่านมาจะเห็นบ่อย
ก็จะมีการเอา barrier ค่ะมาปิดเส้นทางเข้าด่านแล้วก็อ้างว่าอยู่ในระหว่างการซ่อมแซมถนนดังนั้นรถบรรทุกที่วิ่งสัญจรผ่านเส้นนี้ก็ไม่ต้องเข้าด่านนะคะ
ก็ต้องเป็นข้อสังเกตว่ามันผิดปกติไหม
มีอำนาจหน้าที่ในการไปตรวจเช็ครถน้ำหนักทั่วประเทศนะครับจุด spot check คือจุดที่ไม่มีด่านถาวรนะครับจุดสงสัยก็จะมีการเรียกขึ้นชั่งเมื่อชั่งแล้วนะครับตามพฤติการของชุดนี้จะมีการจับอย่างจริงจังหลังจากที่จับแล้วเนี่ยก็จะมีเจ้าที่ที่อยู่ในชุดซึ่งจะให้ภาคประชาชนเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานนะครับไปแอบสะกิดแอบโทรหาผู้ประกอบการรายนั้นๆว่าถ้าคุณไม่อยากจะถูกเรียกจับก็ดูแลมาจากการสอบสอบปากคำนะครับรายละ สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น นะครับตามเรทแล้วแต่บริษัทจะมีขนาดเล็กใหญ่แล้วมีการ ติดนะครับเดิมอาจจะเป็นสติ๊กเกอร์สัญลักษณ์ก็จะไม่เรียกขึ้นชั่งแต่บางครั้งบางเวลานะครับก็มีผู้ประกอบการแจ้งว่าเมื่อเรียกชั่งแล้วเนี่ยก็มีการไม่จับจริงนะครับเรียกรายละคันละ ห้าหมื่น บาทโดยไม่ส่งดำเนินคดีอันนี้ก็มีพยานยืนยัน
ขณะที่อีกมุมหนึ่งท่านผู้ชมน่าสนใจตรงที่มีข้อมูลของ นี่ฮะ พลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผู้การปปป บอกไอ้สองร้อยล้านเนี่ยเฉพาะสายอีสานนะ
ค่ะ
เฉพาะผู้ประกอบการรถบรรทุกสายอีสานประมาณสองร้อยราย
ที่โอนผ่านบัญชีม้าชื่อนายประทินนะคะ
แล้วแปลงเป็นเงินสดออกจากบัญชี
ต้องขยายผลต่อว่ามีการส่งต่อไปให้ใครบ้าง
ผู้เสียหายตอนนี้หมายถึงรถบรรทุกมาให้ข้อมูลตำรวจและประมาณห้าสิบคนอีกหลายรายยังไม่เข้ามาให้ข้อมูลกลัวจะถูกดำเนินคดีว่าไปยินยอมจ่ายให้เจ้าหน้าที่เอง อ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้น การแถลงเมื่อวานนี้ ยังมีตัวแทนจากกระทรวงคมนาคมมาร่วมในการแถลงด้วยนะครับในฐานะที่กรมทางหลวง อยู่ในสังกัดกระทรวงคมนาคมเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ คุณกฤษชน บอกว่าขณะนี้คมนาคมให้ความสำคัญเรื่องส่วยทางหลวง หลังจากนี้จะใช้ระบบวิม ดับเบิลยู ไอ เอ็ม เข้ามาแทนอุปกรณ์ spot check ที่ผู้ต้องหาเป็นหัวหน้าชุดเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะแต่ว่าเนื่องจากว่าเพิ่งจะเริ่มใช้นะคะดังนั้นยังไม่สามารถควบคุมทุกเส้นทาง
อืม
แล้วก็ยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ประจำด่านเนี่ยมีคนเดียว
อืม
นอกนั้นเป็นลูกจ้างประจำก็อาจจะเกิดการทุจริตได้
อ่าขณะเดียวกัน คุณอภิชาติไพรุ่งเรือง อดีตประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยซึ่งเคยไปยื่นหนังสือเมื่อปีที่แล้วจำได้ใช่ไหม
ยื่นให้คุณวิโรจน์
รวมถึงไปยื่นให้กับปปปตำรวจด้วย
ค่ะ
บอกเลยเมื่อประมาณสามเดือนที่ผ่านมาปปทเนี่ย
ได้เชิญตัวคุณอภิชาติไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเรียกรับผลประโยชน์เจ้าหน้าที่รัฐ
แล้วพบว่าข้อมูลที่ มีอยู่เนี่ยมันตรงกับที่ปปทกับปปปตำรวจตรงกัน ตรงกับข้อมูลผู้ประกอบการอีก สามถึงสี่สิบ รายที่ให้ข้อมูลก่อนหน้านี้ว่าถูกรีดไถ
ที่ด่านชั่งน้ำหนักถาวรของกรมทางหลวง
ไม่ใช่เฉพาะชุด spot check หรือชุดเคลื่อนที่เร็วนะ
คือชุดเคลื่อนที่เร็วเนี่ยเจ้าหน้าที่จำนวนมากจับกันอย่างจริงจังเป็นไปแทบจะไม่ได้ที่จะเป็นชุดรีดไถ
แต่ไอ้ด่านชั่งถาวรนี่แหละ
อันนี้เป็นชุดย่อยของด่านลักษณะมันมีอยู่ค่ะ
ลักษณะการจ่ายเป็นยังไง
ผู้ประกอบการที่เสียเงินไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องเข้าด่านชั่งเลย
แต่ถ้าไม่เสีย
จะต้องจ่ายเงินเป็นรายเที่ยวหรือไม่ก็รายเดือนค่ะประมาณ สองพัน ถึง ห้าพัน บาท
มีหน้าเสือมาคอยเรียกเก็บแทนเงินถูกเข้าบัญชีมา ปัจจุบันคุณวิชาติบอกอ่ะมันไม่มีแล้วส่วยสติกเกอร์แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีส่วยนะ
มันยังมีการเรียกรับผลประโยชน์ในรูปแบบของการกล่าวอ้างชื่อบุคคลหรือไม่ก็ใช้อักษรย่อแทนบุคคลนั้น
ซึ่ง
มันจะตรงกับบัญชีรายชื่อที่เจ้าหน้าที่มีเรื่องการเรียกรับผลประโยชน์
ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็จะมีการสอบถาม อ่านี่วิ่งประจำหรือวิ่งเป็นครั้งคราว
อ่า
อ่า ทั้งนี้ทั้งนั้น
ถ้าบริษัทไหนรถเยอะก็จ่ายเยอะรถน้อยก็จ่ายน้อย
มันไม่ใช่ spot check นะเท่าที่ผมรู้มันเป็นด่านชั่งถาวรนะครับ
ไม่ใช่ด่านลอย เป็นด่านถาวร
ใช่ spot check เขาจับจริง spot check นี่เขามีเจ้าหน้าที่ไปกันเยอะนะครับว่ามันอาจจะเป็น spot check ของด่านชั่งถาวรคืออันนี้การจ่ายของเขาแล้วนะเขาก็มีการเรียกรับเงินต่อเที่ยว สามพัน สองพัน ห้าพัน แล้วแต่ก็มีหน้าเสือแหละครับเจ้าหน้าที่คงไม่กล้ามาเก็บเองหรอกเขาเรียกว่ามาล่ะนะโอนเข้าบัญชีมา นานๆมาทีนึงก็จ่ายเป็นรายเที่ยวแต่ถ้าวิ่งประจำทุกวันเขาก็ต้องจ่ายเป็นรายเดือนยังมีครับยังมีอยู่ฮะไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องสติ๊กเกอร์ตอนนี้มันหายไปแล้ว
ครับ
ก็จะเป็นแสดงรูปลักษณ์อย่างอื่น นะครับ
อืมอืม
เป็นอันเข้าใจกันว่าไอ้วันนี้จะใช้ตัว A นะพรุ่งนี้จะใช้ตัว
อืม
B นะอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
หรือไม่ก็เคลียร์เป็นชื่อเลยอย่างเช่นผมอภิชาติอย่างเงี้ยผมก็แจ้งไปเลยว่าผมเคลียร์ในนามของอภิชาตินะ
ครับ
มีรถกี่คันก็ต้องแจ้งเข้าไป
เดี๋ยวตามกันดูต่อท่านผู้ชม อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ที่สังกัดกรมทางหลวง
ค่ะ
บวกกับผู้สนับสนุนหนึ่งคนเป็นหน้าเสือ หกนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ